รถปี 2010 นะครับ ใช้ SAM แท้ original นะครับ coding โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูนะฮะระบบแท้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ ใช้งานได้ นะครับ ก็คือการ กดสปอตไลท์หลังนะครับ ไฟมันจะเหลือบไปด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ครับ เวลาเรากดสปอตไลท์กลับมานะครับ ปิดนะครับ มันก็จะเหลือบกลับมาสังเกตนะครับ นี่เลยเห็นไหม สังเกตนะครับ ว่าไฟมันจะเหลือบไปทางด้านซ้าย นะครับ กดปิดนะครับ เหลือบกลับมาครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมเหลือบได้นะครับ อันนี้คือหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่มีอยู่ในตัว SAM ที่เราทำสามารถ coding ทำได้นะครับ แล้วก็ ที่โหมด parking ตัวนี้นะครับ ดูนะฮะกด parking ตัวนี้บิดกลับมาหนึ่งทีนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นยังไงนะฮะก็คือเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็ถ้า parking นี้นะครับ หนึ่งที ไฟมันจะดับทั้งคัน นะครับอันนี้คือระบบแท้นะครับ ตัวกล่องอะแดปเตอร์นะครับ